โอ้โห ทำไมน้ำมันกระเพื่อมอ่ะ
อ้าว ก็พี่เอกลง mod ลง shader mod ให้พี่ฝนแล้วมันก็เลยมีแสงเงา
เฮ้ย เดี๋ยว ต้นหญ้า ต้นหญ้าผิวสวย โอ้โห
<laughs> อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
อยู่ตรงแมนชั่นเนี่ย ตรงบ้านเช่าเนี่ย
อ๋อ แสดงว่าอยู่ข้างหน้า พี่เอกอยู่ข้างหลังอ่ะ
โอ้โห แครอท แครอทน่ากินมากเลย
สวยใช่ไหมล่ะ
สวยจัด เดี๋ยวขอกินก่อน
เดี๋ยว ทำไมตัวพี่ฝนเป็นแบบนั้นน่ะ
โอ้ อร่อยมากเลยนะเนี่ย
ไม่ได้แล้วตัวพี่ฝนเป็นสตีฟเฉยเลย
อ้าว แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้อ่ะ
ก็กดดูตัวพี่ฝนดิ
อ้าว นี่ไง พี่ฝนก็ยังเป็นพี่ฝนเหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหม
พี่เอกเห็นเป็นสตีฟไปอ่ะ
แย่แล้วแบบนี้ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเป็นสตีฟวันหนึ่งก็ได้
เป็น <laughs> ไอ้
ให้วันหนึ่ง
แล้วทำไมหน้าอย่างเงี้ยน่ากลัวแท้
ไม่รู้อ่ะ ให้วันหนึ่ง โอ้โห แล้วเอาดาบมาตีเรา
ฮะ
เอาดาบมาตีเรา
เดี๋ยวงั้นไหนๆพี่ฝนสตีฟมาพี่ฝนก็ไปหาไอ้นี่ให้พี่เอกหน่อยทำ quest ให้พี่เอกหน่อย
หาอะไร หาอะไร
เฮ้ยมาไล่ตีพี่เอกทำไมเนี่ย
เอาเมื่อกี้ตีเราไหมอ่ะ
เออพี่เอกอยากได้ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขารักกันอีกแล้ว โอ้โห หัวใจขึ้นเป็นหมู่คณะ
โอ้พี่เอกว่ามันจะไม่มีเตียงพอแล้วนะ
ทำไมรักกันบ่อยจังเลยอะทุกคน
อืมนั่นน่ะดิ
เอาไงต่อให้ไปหาอะไรนะเมื่อกี้
เดี๋ยวพี่เอกจะทำตลาดให้เขาตรงนี้ตลาดตลาด
ตลาดเหรอ
ใช่ใช่เดินมาทางนี้ตรงนี้จะเป็นโซนตลาดทั้งหมดเลย เนี่ย แต่ว่าพี่เอกอยากให้มันแบบเป็นตลาดมีสีสันหน่อยอะพี่เอกอยากได้สีแดงอะ
สีแดง
สีแดงคืออย่างเงี้ยพี่ฝนเนี่ยพี่ฝนก็ไปเอาดอกไม้สีแดงมาใช่ป่ะแล้วพี่ฝนก็เอามาคราฟอย่างเงี้ยพี่ฝนจะได้สีแดง โอเคไหม
ให้ไปเอาสีแดงมา
เนี่ยเอาแบบนี้มาเนี่ยเนี่ยดูดิ
เอาแบบนี้มา
ไม่คุ้นชินเลย
ให้เอาแบบนี้มาใช่ไหม
<laughs> เออเป็นสตีฟเลย
ไปหาดอกไม้แดงนะ
ดอกไม้แดงฝั่งนู้นนะวิ่งไปอย่าไปตุยนะ
อ่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
งั้นเดี๋ยวพี่เอกเคลียร์พื้นที่ทำตลาดก่อนแล้วกัน
โอ้โห น้ำเป็นน้ำเลยอะทุกคน
อืม เอาละยังเหลือต้นไม้อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะพี่เอกยังเหลือต้นไม้อยู่นะ เอาดินมาสักก่อนอ๋อดินไม่ต้องละดินเหลือเฟือ เก็บดินไว้ตรงนี้ เอาไม้ลงมาเรามีหกสิบสองกับหกสิบสี่บล็อก ทำตลาดแบบไหนดีนะ
ดอกไม้สีแดงหายากอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
ก็พอจะมีแต่ว่ามันก็หายากไง
อืมไม่ยากหรอกหาไปหาไปเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่เอกเอาไม้ลงมาก่อน เอารั้วไว้ด้วยเอาสเต็กฮะ
เอาเยอะไหม
ก็พอสมควรนะพี่ฝน
ไม่ค่อยคุ้นตาเลยอ่ะ
ปับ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  เอาละ กินเสร็จแล้วตรงนี้พี่เอกก็จะทำเป็นเดี๋ยว ไม่มีของขุดดินเลยอ่ะเดี๋ยวพี่เอกขุดดินก่อนอยากได้พื้นที่มันเป็นไม้ดีกว่า ที่ขุดมีไหมเนี่ยไม่มีที่ขุดเลยพี่ฝนที่ขุดไม่มีเลย มีก้อนหินอยู่ห้าอัน เอาละ มับ แล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้นะ สองอัน แบบนี้ แล้วก็ที่ขุดสองอันแบบนี้ อ๋อ ได้อันเดียว ลืมไปว่าได้อันเดียว เฮ้ย อ่ะ อันเดียวก็อันเดียว เดี๋ยวพี่เอกจะทำพื้นที่ตลาดตรงนี้ค่อนข้างใหญ่สักหน่อยนะ เฮ้ย จะเย็นแล้วเหรอโอ้โห
มันเหมือนท้องฟ้ากำลังจะมืดเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็สว่างไม่ต้องกลัวหรอก เฮ้ย เดินลงมาเฉยเลย พี่เอกต้องการพื้นที่ใหญ่นิดนึง ตรงนี้เป็นโซนค้าขาย พี่ฝนอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เอาแต่สีแดงอย่างเดียวเหรอ สีอื่นไม่เอาเหรอ
ไม่เอาอ่ะ ไม่สวย
เอาเผื่อไปด้วยดีกว่า
สีแดง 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 อืม เอานี่อุดไว้นี่ อึ๊บ ใหญ่พอยังนะ เอาอีกดีกว่า เผื่อเขามาทำการค้าขายกันตรงนี้เยอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำไมมันจะมืดเร็วจังเลย
มืดเร็วมากเลยอะฝั่งเนี้ยขอบอก
จริงเหรอ แป๊บเดียวมืดแล้วเหรอ
มืดแล้ว
นี่ตลาดตลาด เปลี่ยนกันทำตลาดให้มันใหญ่ๆ นี่ปึ๊บ ปึ๊บ แค่นี้พอไหมหนอ เฮ้ย ฝนตกอีกอ่ะทำไม
โอ้ยไม่ได้แล้วพี่ฝนต้องกลับแล้วอ่ะ
งั้นก็กลับมาก่อนนี่ฝน เดี๋ยวตุย
มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
เดี๋ยวตุย เดี๋ยวตุย เดี๋ยวตุย
โอ้โหฟ้าผ่าตรงนี้
ฟ้าผ่าด้วยเหรอ ไปทำอะไรมาเนี่ย ทำไมมีฟ้าผ่าด้วยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ โดดลงน้ำแล้ว
อืม พี่ฝนพื้นดินเราจะเอาเป็นหินดีหรือว่าเราจะเอาเป็นไม้ดีอ่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
เอา
เป็นดินเป็นไม้ปนๆกันไง
เอาเป็นดินเป็นไม้เป็นหินเหรอ พี่เอกว่าพี่เอกจะเอาเป็นไม้อะนะ มันเป็นตลาดแบบเริ่มต้นน่ะ ปึ๊บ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  เฮ้ย ตรงนี้มีแร่ด้วยทุกคน มืดจังเลย อืม ฝนก็ตกด้วย อยู่ไหนแล้วเนี่ย
กำลังจะกลับไปเมื่อกี้เห็นดอกไม้สีแดงก็เลยแวะหน่อย
เดี๋ยวก่อนนะ พี่เอกจะเอาไม้ลงที่เสา อ่า ไม้ลงเป็นเสา
มาแล้วต้องกลับแล้วอย่างนี้
เพื่อนมาเหรอ
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาคอยแล้ว
เฮ้ย ไม่ได้ อันนี้เราไม่เอา ป๊าบก็ให้ เฮ้ย ไม่ได้ดิ มันไม่ถูกต้อง เราต้องการแนวตั้ง เราไม่ต้องการแนวนอน
โอ้โหเพื่อนเพียบเลยคราวนี้
เพื่อนที่ฝนน่ะเหรอ
อือฮะ
เอาเขามาทำไมเราไม่เอา เก็บเขาไว้อยู่ตรงนั้นก็พอแล้ว เอาละ แล้วพี่เอกก็ใส่ตรงนี้เข้าไปอีกนะ เสาตรงนี้เลย สองต้นเลย เดี๋ยวก่อนนับไปกี่ต้น หนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม นี่ต้องตั้งตรงนี้ อ่า ถูกต้อง อยู่ไหนแล้วอ่ะ
โอ้พอใช้แสงสว่างอันนี้แล้วพี่ฝนมึนน่ะ
<laughs> มันดีขึ้นหรือว่ามันแย่ลงอ่ะ
มันมึนๆงงๆไงไม่รู้
มันสว่างเกินไปใช่ไหม พี่ฝนถือไว้มันก็สว่างแล้วนะ
ก็ใช่ไงถือไว้มันก็สว่างแล้วมันก็เลยมึนๆงงๆ
มันผิดปกติใช่ป่ะ เดี๋ยววางนี่ก่อน นี่ต้องเป็นพื้น พื้นทางเข้าทำให้มันเป็นแบบนี้ไปนะ มันจะได้สบายตา อ่ะเดี๋ยวก็ทำโต๊ะทำอะไรให้เขาแบบมาตั้งร้านขายของได้นะพี่ฝนนะ
ฟ้าผ่าไฟไหม้ตรงเนี้ยเมื่อกี้
แล้วเป็นไรเปล่าวะ
ไม่เป็นไรหรอก
มืดไปนิดนึงนะช่วงนี้นะ เดี๋ยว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 หาไฟมาปักก่อนดีกว่า เหลือไหมเนี่ย ไฟไม่เหลือเลย
โอ้โห
โหอะไร
โอ้โหตาแดงแป๊ดเลย
ได้มามั่งวะเนี่ยของอ่ะ
ได้ได้
ได้อะไรมา
ได้ดอกไม้ไง
เอาละ
แต่เขาตามมาแล้วอ่ะ
เขาตามมาทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ตามมาตรงไหน
แมงมุม นี่แมงมุมแมงมุมนะจ๊ะ
แมงมุมนะจ๊ะ ไม่เอา ไม่เอา
นี่ตุยแล้วเรียบร้อยโอ้โหฟ้าผ่า
ผ่าใครอ่ะ
ผ่าใครก็ไม่รู้อ่ะข้างๆกันเนี่ย
ผ่า ย้ายมาผ่าแถวนี้นะ พี่เอกทำงานอยู่
กลับมาแล้ว
นี่ นี่ ปักเทียนไว้ก่อน สี่อัน พอได้อยู่
โอ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้วทุกคน
นี่เราทำงานทั้งที่ฝนตกเลยเนี่ย ขยันเกินไปแล้ว เฮ้ย เลย โอ้ นี่ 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 จะเสร็จแล้วพี่ฝนอีกนิดเดียว ปึ๊บ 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 พี่เอกรวมขนแกะมาที่ตัดแล้วได้ทั้งหมด หกสิบสี่ นะ จริงๆได้เกิน แต่ว่าเอามาแค่ หกสิบสี่ น่าจะเพียงพอสำหรับด้านบนนะ คราวนี้เราก็ดันนี่ขึ้นไป นี่
มีโกเลมเหรอ
ฮะ
โกเลมจัดการพี่ฝนเหรอ
ไม่น่าจะจัดการนะ
อยู่ไหนแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
โกเลมตาแดงเถือกเลยอ่ะ
<laughs> แล้วดูพี่ฝนดิ มันเป็นสตีฟแล้วแปลกๆ แปลกจริงๆนะ พี่เอกว่ามันแปลกๆอ่ะ
อ่ะเอาไปเลยเอาไปก่อนเอาไปก่อนเลย
โยนทิ้งไว้เลย เดี๋ยวพี่เอกโดนลงไป อึ๊บ อ่า เรียบร้อย ได้มาตั้ง สามสิบ อันนะพี่ฝน น่าจะเพียงพอแหละ เอานะ คราวนี้พี่เอกก็จะเอาอันนี้แบ่งไปครึ่งหนึ่งแล้วกัน ฟึบ สามสิบสอง ใส่อันนี้เข้าไป สามสิบเอ็ด
เห็นเราแล้วเขาจะวิ่งเข้าใส่ไหมนี่
ไม่รู้เหมือนกัน ได้แล้วสีแดง
ไม่เขาไม่วิ่งเข้าใส่เราแล้วหรือว่าเขาเห็นเราเป็นคนอื่น
ไม่รู้ดิ ฮึบ ไม่ถึง ไม่ถึง เฮ้ย
พอไหมอ่ะสามสิบอ่ะ
ก็น่าจะพอแล้วนะ อืม น่าจะพอแหละ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวพี่เอกทำขอบไว้ก่อน ทำขอบเป็นไม้ไปก่อนนะ เพราะว่ามันเปลือง ฮึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาละ คราวนี้ก็เดินได้แล้วทุกคน โกเลมตามพี่เอกเข้ามา อันนี้ไม่เอา เอาสูงแค่นี้พอเปลือง เป็นไงบ้างอะ
โอ้ฟ้าผ่าแถวนี้น่ากลัวใช่ไหมนะ
อืม เราจะนอนไหม ไม่ต้องนอนเดี๋ยวก็เช้า นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาละ เดี๋ยวพี่เอกก็จะลงละ โห ต้องหาอะไรกินก่อนไม่ไหว อ่า นี่ เดี๋ยวพี่เอกจะทำแบบนี้พี่ฝน จะทำสีแดง
โอ๊ย
สีแดง
ใครทำอะไรเราเมื่อกี้เนี่ย
ใครทำอะไร
ไม่รู้
ไหนอะ
ตั้งตึกแน่
นั่งตึกเลยเหรอ
เออ
ไม่น่าจะมีตัวอะไรไปทำอะไรพี่ฝนได้นะตอนเนี้ย สีขาว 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 สีขาวแบบนี้นะ นี่พี่เอกจะทำแบบสลับกัน เดี๋ยวพี่ฝนมาเห็นจะโอ้ สวยมากเลยอะไรประมาณเนี้ย
พี่ฝนจะปลูกไอ้นี่ แครอทไว้แถวนี้เหมือนเดิม
แครอทปลูกไว้ทำไมอะ
ไม่กินเนาะ
ก็กินอยู่นะ เฮ้ยพี่ฝน พี่เอกว่ามันไม่น่าจะพอแหละ
อะไรเหรอ
อ๋อ นี่ไง ล็อกไม่น่าจะพอ เฮ้ย ลามะ พี่เอกเจอรามะด้วย
เจอลาม้าก็ต้องเจอคนขายของเหรอ
ถูกต้อง ต้องเจอคนขายของ โอ้ย ฟ้าผ่าลงมาตรงนี้อะ สงสัยต้องได้เวลาที่เราต้องไปหาทองแดงแล้วพี่ฝน
ทองแดงเอามาทำอะไร
ทองแดงเอามาล่อสายฟ้าล่อฟ้า <laughs> พูดอะไรเนี่ย ลิ้นพันกัน นั่นแหละเอามาล่อฟ้าแล้วฟ้าก็จะไม่ผ่าเราไปผ่าทองแดงแทนไง
นี่ต้นอะไรเนี่ย
ไหนต้นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ต้นอะไรก็ไม่รู้
อืม ต้นอะไรก็ไม่รู้ด้วย เฮ้ย พอจริงเหรอเนี่ย
อ๋อข้าว
ข้าวเหรอ
อ๋อ
เฮ้ย พออ่ะ พี่ฝน
ฮะ
เฮ้ย พอดีเลย เหลืออีกอย่างละ สี่อัน หกอัน แค่นั้นเอง เออ ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้
ตกลงพอหรือไม่พอ
พอ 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 พี่เอกก็เหลือ เหลือก็ไปทำเตียงก็ได้เนาะ ทำเตียงไว้นอนดีกว่า ถ้าเราไม่นอนเนี่ยมันจะสว่างนะก่อนนะ ฮึบ พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างล่างเนี่ยกำลังปลูกแครอท
แครอทเหรอ
ใครเอาข้าวมาลงเนี่ยเราปลูกแครอททั้งแผงใครเอาข้าวมาลงหนอ
ไหนใครเอาข้าวมาลง
ไม่รู้อ่ะ
พี่ฝนพี่ฝนอยู่ตรงไหนอะ
ชาวบ้านมั้ง ปลูกแครอทอยู่ข้างหน้าแมนชั่นเนี่ย
งั้นตรงแมนชั่นมันนอนไม่ได้ พี่เอกเอามาวางในนี้ละ วางนี่นะ เตียงหนึ่ง แล้วก็วางนี่เตียงหนึ่ง พี่เอกว่าเรามานอนพักกันก่อนดีกว่า
นอนก็นอน
อยู่ในเนี้ย อยู่ในป้อมมา มาเร็ว
ข้างในป้อมเหรอ
เออเออ นอนก่อนละ
เฮ้ยมีตัวอะไรวิ่งอยู่ในป้อมอ่ะ
พี่ พี่เอกอยู่นี่แหละ
เอาพี่เอกเหรอ
มานอนมา
นึกว่าตัวอะไรวิ่งในป้อม เอ้ยตื่นมาจะกลายเป็นตัวเองไหมอ่ะ
ไม่เป็นน่ะพี่ฝนยังเป็นตัวอย่างนี้อยู่เลยอ่ะ
เหรอ
เออ
ไม่เป็นไรหรอก
ประหลาดดีเหมือนกันนะ ช่างมันเถอะมาดูนี่ดิพี่เอกทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ในโซนตลาดนัด
โอ้โหมีอะไรขายมั่งอ่ะ
ยังไม่มีไง
เนี่ยเขามาจองพื้นที่หรือเปล่า
ไหนอ่ะ
เออคือว่าผมจะมาจองพื้นที่ขายแครอทขายข้าวโพดอยู่แถวเนี้ยครับอันนี้ได้หรือเปล่าล่ะครับตรงเนี้ย
ก็ดีนะ ขอคุยหน่อยดิโอ้นี่สามารถแลกเป็น bubble coal block ได้ด้วยเฮ้ยดีนะ
ใช่แล้วครับสามารถแลกของได้ให้ผมขายของแถวนี้ได้ไหมอะครับ
เออ ได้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 เฮ้ยนี่แลกของได้เยอะเนี่ย
เออคิด เป็นรายวันหรือรายเดือนอะครับ
รายวันเลยแล้วกันนะ
รายวันเลยเหรอครับเท่าไหร่แล้วครับแผงนี้เท่าไหร่ครับ
ไปสามสิบบาทเลยวันละสามสิบบาทนะ
สามสิบบาทวันละสามสิบบาทโอ้ถูกจังเลยงั้นเดี๋ยวแมนชั่นอันนี้ให้ผมเช่าอยู่ด้วยได้ไหมหรือเปล่า
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ได้ใช่ไหมครับ
ได้อยู่แล้วครับ
เอางั้นลาม่าลาม่าตรงนี้ผูกไว้แถวนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับผูกไปเลยครับนี่นี่
ผูกได้เลยนะครับ
ติดไฟไว้ติดไฟไว้
โอ้เยี่ยมเลยครับค่าเช่าแมนชั่นนี่รายวันหรือรายเดือนนะครับให้ผมอยู่ยังไงอะครับ
อ่าติดไฟไว้ แมนชั่นเป็นเดือนครับ
เป็นเดือนค่าน้ำค่าไฟต่างหากหรือเปล่าครับ
ค่าน้ำค่าไฟน้ำตักเอาเลยนะครับ
น้ำตักเอาเลยใช่ไหมครับโอ้ดีจังเลยครับมีอาหารให้กินตอนเช้าหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ มาอาหารต้องซื้อเอาเองดิครับ
โอ้แย่จุง
ก็ต้องซื้อเอาเองบ้างอะครับเอาตรงนี้สักอันแล้วกันนะ โอ้ไฟไม่พอแล้วแฮะสงสัยพี่เอกต้องไปหาไฟมาเพิ่ม เอาละ เป็นไงพี่ฝนตรงนี้ทำเป็นตลาดนัดก็น่าจะโอเคนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ฝนหาแปะ ดินตรงนี้ซ่อมแซมสวนที่สึกหรอ
ได้ได้ได้เฮ้ยคนนี้เขาขึ้นไปตรงนั้นน่ะ นี่นี่นี่ชาวบ้านเขาขึ้นไปตรงนั้นน่ะ
โอ้ตลาดกว้างใหญ่ตลาดกว้างใหญ่
นี่เลย เอานะเดี๋ยวพี่เอกจะทุบของทั้งหมดแล้ว <laughs> แล้วก็ย้ายไปไว้ตรงนั้นแล้ว
ทุบทำไมอ่ะ
ย้ายไปไว้ในตลาดนัดเลยนี่
ทุบดินตรงนี้ก่อนดินนี้มันเกินเกินไงไม่รู้
อ่าย้ายไว้ที่ตลาดนัดเลยนะนี่ย้ายนี่โต๊ะคราฟวางไว้ตรงนี้เลย เรามีโต๊ะคราฟสองโต๊ะเลยเอามาจากไหนเยอะแยะเนี่ย <laughs> นี่เรามีโต๊ะคราฟกี่โต๊ะเนี่ย
ทุบดินตรงนี้เป็นผืนเดียวกันไปเลยนะ
อ่าทุบไปได้เลยพี่ฝน นี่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 เรามีที่วางสมบัติด้วยนะ แล้วก็เอาของใส่ให้หมดเอ้ยเรามีนี่นี่นาเรามีตุเกียงใช้อยู่นี่ ตะเกียงเรามีต้องเยอะแยะเลยนะเอาไปไว้ตรงไหนดีอะ เอามาใส่ซะเลยแล้วกันนะพี่ฝนนะใส่มันในนี้แหละสวยเลยรับรอง ถ้ามีตะเกียงอยู่ในนี้นี่สวยแน่นอน
มันจะได้สว่างสว่าง
นี่ใส่เลยนี่ตลาดนัดที่มีตะเกียงเยอะที่สุดนี่ เรียบร้อยแค่นี้ก็สว่างไม่รู้จะสว่างไปไหนละ เอาละสว่างแน่นอนนะ ข้างๆไม่ต้องใส่เปลือง โอเค เดี๋ยวพี่เอกจะไปทุบไอ้นี่อีกนะแล้วก็เอาของไปกองรวมตรงนั้น อันนี้ดินนี่เคลียร์เลยใช่ไหม
เคลียร์เลยเคลียร์เลย
บลูดนี่ตลาดนัดต้นไผ่ เอาละ เดี๋ยวพี่เอกจะวางกล่องสมบัติของพี่เอกไว้ตรงนี้ด้วยนะ เพราะว่าพี่เอกเป็นเจ้าของตลาดนัด เฮ้ย กล่องหายพี่ฝน กล่องมาอยู่ไหนแล้วอ่ะ
กล่องยุงนี่ยังไม่ได้เอาไปเลย
เฮ้ย พี่เอกเต็มมาดีอย่างนั้นน่ะ กล่องอยู่ตรงไหน เอากล่องมา
เจ้าของตลาดนัด อ๋อเบียกเป็นเจ้าของนะ
เออ พี่เอกเป็นเจ้าของ
อ่าเดี๋ยวพี่ฝนเก็บตังค์เอง
ฮะ
เก็บตังค์
เก็บค่าแผงเหรอ
อ๋อเก็บค่าแผงเก็บใส่กระเป๋าตัวเองนะไม่ให้ด้วย
ขนาดนั้นเลย วันนี้พี่ฝนแปลกๆอะพี่เอกดูหน้าแล้วมันรู้สึกแปลกๆไงก็ไม่รู้
อยากจะเป็นเจ้าของก็เป็นไป แต่เราเป็นคนเก็บตังค์แค่นั้นแหละ
เอาละ นี่นี่นี่เอามาแปะตรงนี้ก่อน นี่ ปั๊บ แล้วก็เอาของใส่เข้าไปให้หมดเลย นี่ ต้นมงต้นไม้อะไรใส่ไว้ให้หมด เอ้ย ต้นไผ่นี่พี่เอกเอาไปปลูกข้างหลังดีกว่า เพื่อความสวยงาม เอานะ
เอาเลย
ของยังเหลืออยู่อีกนิดหน่อย เอาต้นไผ่ขึ้นตรงนี้แล้วกัน นี่ หกสิบสี่ อันใช่ไหม วางให้มั่วไปให้หมด ตลาดนัดต้นไผ่นี่ ปั๊บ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  สัญลักษณ์ก็จะเป็นแบบต้นไผ่สูงๆโตแถวนี้นะ ดีไหมพี่ฝน ต้นไผ่มันจะแบบ
ดีดีดี
เออ ตรงนี้จะได้ไม่มีตัวอะไรเข้ามาด้วยนะ แบบว่าปลูกไว้เฉพาะต้นไผ่อย่างเดียว มีอีก ใส่เข้าไปอีก
นี่เคลียร์ดินแล้วเรียบร้อย เคลียร์พื้นที่
เนี่ย เดี๋ยวต้นไผ่โตขึ้นมาตรงนี้ก็สวยทันที ตรงนี้วางอะไรได้อีกไหม เต็ม เต็มแล้ว เต็มแล้ว นี่ใส่ให้หมด เขาคงงงแล้วอยู่ดีเอาต้นไผ่วางทำไม เอาละ แต่งเรียบร้อยแล้วตรงนี้ อืม สวยสวยสวย ต้นไผ่งอกเข้ามานะ
นี่ก็ตาแดงเถือกเลยโกเลมนี่ไปโดนเขาเขาจะทุบพี่ฝนไหม
ตอนนั้นพี่ฝนไปทุบ เอ่อ ชาวบ้านไง ตอนนี้เขาก็เลยแบบตาแดงใส่พี่ฝนนะ
อ๋อไปไล่ชาวบ้านให้มาฝั่งนี้ไง
เออ ใช่ ตอนไปไล่เขาไง เดี๋ยว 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 เอานี้นะ ใส่เข้าไป ตีตรงนี้นิดนึง นี่นี่ทางเข้า ทางเข้านี่เลย นี่ทางเข้าตลาดนัด นี่ทางเข้าตลาดนัดของเรา
แล้วเขาเก็บแครอทเราไปทำไมอ่ะชาวบ้านน่ะ
ทำไมอ่ะ
เก็บมาแล้วไม่เห็นเอามาให้เราเลยอ่ะ
เขาเก็บไปใช้ของเขาไง
เก็บไปใช้ของเขา
ใช่แล้ว
เอาแล้วเราจะได้กินไหม
เราไม่ได้กินหรอก เพราะว่าถ้าเราปลูกไว้อย่างนั้น เขาจะเก็บไปใช้ของเขาเอง
โธ่เอ้ย แล้วจะมีประโยชน์อะไร
มีประโยชน์อะไรคือ
เออเราไม่ได้กินน่ะ
เราต้องทำฟาร์มของเราเองไง พี่เอกก็เลยไล่ชาวบ้านตรงนั้นออกมาแทน นี่ นี่ แล้วก็มาตีเอาใบไม้ตรงนี้ ปั๊บ ไปทำอย่างอื่นด้วย ฮึบ เก็บให้หมด นี่ เอามาตกแต่งนิดหน่อยก็เรียบร้อยแล้วพี่ฝน นี่ตกแต่งตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นทางทางเข้านะ แต่ว่าเราจะต้องวางตรงนี้เอาไว้ เราจะไม่เข้าข้างๆ ข้างๆ เดี๋ยวเข้าแล้วมันจะดูแบบไม่สวยนะ ใช่ไหม
พี่ฝนกำลังถมดินตรงนี้อยู่ ดินที่มันโวโวอ่ะ
ดินที่มันโหวโหวทำไมมันถึงโหวอะ
ใช่ คราวนั้นโดนเขาไล่มาไง
แน่ ถมแล้ว เรียบร้อย สวยยังไง
สวยแล้ว
อืม นี่พี่เอกก็ใส่ไว้แค่ตรงนี้นะ แล้วก็ทางเข้าพี่เอกให้เข้าแค่ข้างหน้านี่เลย นี่เดินเข้าได้เลยนะ โล่งไปเลย ตรงนี้โล่งไปเลย เอาละ
บ้านช่องเริ่มใหญ่โตอะ
ใหญ่โตแล้วเริ่มเป็นเมืองแล้วพี่ฝนเดี๋ยวต่อไป
ใหญ่โตใหญ่โต
ต่อไปคนก็จะมาอยู่กันเต็มเมืองของเรานะ
อืม
ไม่คุ้นสักทีกับรูปสตีฟเนี่ย
ใหญ่โต เดี๋ยวถมที่ตรงนี้ให้เต็มหน่อย
อ่า เดี๋ยวถมที่ตรงนี้ให้เต็ม เดี๋ยวเราจะทำท่าเรือตรงนี้นะ แล้วก็เอาเรือจอด เวลามีคนมาก็จะได้ขึ้นเรือตรงนั้นอะ ตรงนี้ก็มีเรือนะของเราเนี่ย เรืออยู่ตรงเนี้ย อืม สวยเลยใช่ไหมล่ะ
ก็สวยดีอะนะ
ดูดิต้นไผ่เริ่มโตแล้วพี่ฝน นั่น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 
ไผ่โตเร็ว
เออ ไผ่โตเร็ว ไผ่โตเร็ว แล้วก็เดี๋ยวทำโต๊ะทำอะไรได้อีกเนี่ย พี่เอกอยากจะทำโต๊ะเหมือนกันนะ เอาอะไรมาทำโต๊ะได้ดีอะ ทำ ทำเชลฟ์ขายของให้เขากันก่อนดีกว่า
เขาขายแล้วเขาเอาตังค์ให้เราไหมเนี่ย
น่าจะไม่ได้ให้เราอีกเหมือนเคย
แล้วเราจะทำไปทำไมอ่ะ
<laughs> เราก็ต้องทำให้เขาดิ เราเป็นเจ้าของตลาดนัดไง
เป็นเจ้าของแต่เราไม่มีตังค์แล้วเราจะเอาอะไรไปบริหารตลาดอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ใน Minecraft ยังไงเราก็ไม่ได้ใช้ตังค์อยู่ดี อ่า นี่นี่ทำชั้นไปแล้วก็ เฮ้อ ทำอะไรกันนะ อืม นี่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  แล้วก็แบบเดี๋ยวมีคนเข้าไปขายของตรงกลางนะ เราจะเข้าไปอยู่ตรงนี้ นี่ หนึ่งชั้น แล้วก็ตรงนี้ นี่นี่นี่ ทำเป็นเหมือนเป็นบาร์ อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ แล้วก็เข้าทางนี้นะ เข้าทางนี้ ทุบอันนี้ออกดีกว่า อ่า เดินเข้าไปนี่ ตรงนี้คนหนึ่ง ตรงนี้คนหนึ่ง อืม โอเคยัง
โอเคแล้ว
ไม้หมด ไม้หมด เอามาสักนิดหนึ่งก่อนนะ ปึ๊บ ไม้หมด อ่า เรียบร้อย แค่นี้เองพี่ฝนสวยละ ตรงนี้เขาก็แบบมาทำงานของเขาใช่ไหม
โอ้โห
ทำงานเสร็จเขาก็ไปอยู่ตรงนั้นนะ
นี่นี่เขามาจับตองตลาดขายของแล้ว
เนี่ยคนนี้ก็เริ่มมาขายละ เดี๋ยวใครมาขายก็มาขายนะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะ เป็นไง สวยไหม
สวยมาก
เออจริงๆพี่เอกก็จะทำข้างหน้าให้มันเป็นสีๆด้วย แต่ว่ามันก็ค่อนข้างสิ้นเปลืองก็เลยไม่ได้ทำเนาะ โอ้ เอาละ เดี๋ยวเอาสีแปะตรงนี้ไปแล้วกันที่เหลือ อันนี้เดินเข้าทางนี้เลยนะ แล้วก็แบบมาซื้อของได้นะ นี่เอาสีแดงแปะไว้ก่อนนะทุกคน
เดี๋ยวไปเอาแครอทมาขาย
นี่แปะไว้สีแดงไว้ นี่แปะไว้นะสีแดง แค่นี้ก็สวยละพี่ฝน
อืม เดี๋ยวเอาแครอทมาขาย
อืม
เอาแครอทไปขาย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
นี่นี่นี่พี่เอกทำคาเป็ดมาด้วยมีสามอัน ผมผมผม เอาไปปูไว้ตรงทางเข้า อ่า นี่ทางเข้าทางเข้า เฮ้ยมันขาดไปอันนึงอ่ะ ไม่พออ่ะ พี่ฝนพี่เอกอยากได้สีแดงอีกอ่ะ มีอีกไหม
ไม่มีแล้วหมดแล้ว มีแต่สีเหลืองเอาไหม
สีเหลืองเหรอ มันจะไม่เข้ากันนะ
ไม่มีแล้ว
อืมเหรอ เฮ้ย ขนแกะพี่เอกหายหมดแล้วอ่ะ ใช้ไปหมดแล้วเหรอ โอ้ ไวมากเลย เดี๋ยวไปตัดแกะมาแป๊บหนึ่งนะ มีแกะแถวนี้สักตวงไหมเนี่ย พี่ฝนเห็นแกะเปล่า
ไม่มีอยากแกะ
พี่เอกเห็นแต่แมวอ่ะ พี่เอกเห็นแกะอยู่แถวแถวนู้นน่ะ
เดี๋ยวไปหาตัด อะไรนะสีแดงมาให้ก็แล้วกัน
ได้ได้ขอดอกไม้ดอกหนึ่ง สับเข้าให้เรียบร้อย
โอ
ดอกสองด้อกสามดอก เฮ้ยพี่เอกเจอสีแดงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ายข้ามไปเอาแป๊บหนึ่งนะ นั่นไงอยู่ข้างหน้านั่นเอง
มันมืดตึ๊บแล้วอ่ะ
มันมืดแล้วพี่ฝน พี่ฝนต้องระวังนะ นี่พี่เอกมีตะเกียงอยู่พี่เอกไม่กลัว
โกรนแล้วตอนเนี้ย
ปึ้ง เรียบร้อยได้สีแดงมาหนึ่งอัน พี่เอกต้องการอีกหนึ่งอัน แต่ถ้าได้สองอันก็จะดีมาก มีไหมเนี่ยสีแดง สีแดงจ๋า พี่ฝนเจอเปล่า
ไม่อะ
อืม จะเรียกพี่ฝนหรือเรียกสตีฟดีเนี่ย
แต่หลังบ้านมันมีต้นแดงๆเยอะนะไม่เอาเหรอ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว ไม่อยากได้สีแดงหลังบ้านนะ เราเก็บไว้อะสวย น่าจะพอแล้วพี่เอกใช้แค่สองอัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมไอ้นี่ก่อน แมงมุมตาแดงก่อน อุ้ยเพียบเลยแมงมุมอ่ะ
แต่หลังบ้านมีเยอะนะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตรงนี้ยังยังไม่สว่างพอพี่ฝนเนี่ย ดูดิ มีแมงมุมมาขึ้นเกาะเราด้วยเห็นเปล่า
โอ้ยพี่ฝนเจอซอมบี้ชาวบ้านน่ะ
อยู่ไหนอะ
ไปดีกว่า
ชาวบ้านเรากลายเป็นซอมบี้เหรอ
ใช่
เดี๋ยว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  เดี๋ยวคราวหน้านี่เราต้องทำให้สว่างเยอะกว่านี้ละ ไม่งั้นเราจะตุยแน่นอน ปึ๊บ เจอแกะอีกแล้วเจอแกะอีกแล้ว
เขาตามมา
เก็บ เก็บขน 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 นี่ เรียบร้อย อยู่ไหนแล้วอะ
เขาตามมาถึงบ้านเลยเดี๋ยวไปหาโกเลมก่อน
หาโกเลมแล้วพี่ฝนไม่โดนโกเลมตีเหรอ
ไม่โดนอ่ะ
นี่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  ถึงแล้วจ้า ได้พรมแดงมาแล้ว แล้วเดี๋ยวพี่เอกก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นพรมสีแดง
ไปแล้วโกเลมจัดการแล้วนั่นปิวเลย
โกเลมจัดการแล้วเหรอ
จัดการซอมบี้ไปแล้ว
โอเค ได้กี่อันเนี่ย ได้มาสองอันก็ยังดี เพราะเราทำพรมแค่สองอันนะ ปั๊บ ได้สามอันแล้วเราก็ไปปูฝั่งนั้น เราก็จะได้เป็นพรม ตรงทางเข้า หนึ่ง สอง สาม อ้อ สวย มีพรมแดงตอนเดินเข้า หรูหราใช่ไหมล่ะ ฟึบฟึบฟึบ สวยแล้วพี่ฝน
เห็นยังอ่ะเหนื่อย
เสร็จแล้วอ่ะ ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะ วันนี้ก็น่าจะแค่นี้แหละ เดี๋ยวก็คงจะต้องไปนอนละ ไม่คุ้นสักทีกับตัวนี้นะ ตัวสตีฟเนี่ยพี่ฝน เออ ไงเดี๋ยวคราวหน้าหาวิธีทำให้พี่ฝนกลับมาเป็นพี่ฝนแล้วกันนะ อยู่ดีก็กลายเป็นสตีฟเลย วันนี้เราต้องลาไปก่อนทั้งมืดตึ๊ดตื้ออย่างเงี้ยนะทุกคน บุยบุย อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เพจด้วยนะ ช่วงนี้ YouTube เขาไม่ค่อยสนับสนุน ไม่ค่อยเห็นคลิปสักเท่าไหร่ โอเค บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
บุยบุย